สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกับคุณครูมิ้วในช่วงบ่าย วันนี้คุณครูมิ้วจะพาเด็กๆไปทำเวรยิมกันค่ะอ่าดูเวรยิมอะไรกันเอ่ยคุณครูป๊อปเรามาทำเวรยิมอะไรดีคะ
แก้วกะลาขันโอ่งกันค่ะเด็กๆ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะ แก้วเป็นยังไงคะ แก้ว กะลา ขัน โอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่ง ขัน กะลา แก้วอ่าเดี๋ยวเราจะมาลองทำแบบเร็วอ่ะไปเริ่มกันเลยนะคะ แก้ว กะลา ขัน โอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่ง ขัน กะลา แก้ว เดี๋ยวเรามาเร็วอีกกว่านี้ได้ไหมคะอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ แก้ว กะลา ขัน โอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่ง ขัน กะลาอ่ะคุณมิ้วไม่มีสมาธิเลย เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนึงนะคะ คุณครูป๊อปช้าๆกว่านี้ได้ไหมคะ คุณมิ้วทำไม่ได้อ่ามาเริ่มกันเลยค่ะ แก้ว กะลา ขัน โอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่ง ขัน กะลา แก้ว ครูมิ้วก็ไม่ได้อีกแล้วค่ะ ขออีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายนะคะอ่าไปเริ่มกันเลย แก้ว กะลา ขัน โอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่ง ขัน กะลา แก้วอ่าคุณครูมิ้วทำได้แล้วค่ะอ่าวันนี้คุณครูมิ้วมีกิจกรรมเวรยิมมาฝากเด็กๆแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์กันเลยค่ะอ่าคุณครูมิ้วมีใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด มาฝากเด็กๆ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยเส้นปะและระบายสีให้สวยงาม แล้วให้เด็กๆถ่ายรูปส่งในไลน์ส่วนตัวของคุณครูประจำชั้นนะคะ วันนี้คุณครูมิ้วมีเวรยิมสนุกๆมาฝากเด็กๆ แล้วเด็กๆอย่าลืมทำกันนะคะ ฝึกสมาธิของเราอ่ะวันนี้คุณครูมิ้วมีมาฝากเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคุณครูมิ้วขอลาตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้คุณครูมิ้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย